Historia que hiciste, historia por hacer.
Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผม สมต่วย วัยรุ่นชุดขาว มหากาพย์เอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดนั้นก็คงยังมีอย่างต่อเนื่องครับ ต่อให้เจ้าตัวจะมีการออกมาพูดปฏิเสธ แต่สถานการณ์ระหว่างปารีสกับเอ็มบัปเป้ก็ยังคงเป็น ถ้าไม่ขยายสัญญาก็จะต้องขายในซัมเมอร์นี้ ล่าสุดครับ มีข่าวลือจากทาง PSG Community ออกมาว่า ทางกาตาร์นั้นเปิดประตูให้เอ็มบัปเป้ย้ายออกจากเปแอสเชได้แล้ว ซึ่งมีการประชุมเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ระหว่างกลุ่มเจ้าของทีมปารีสแซงต์แชร์แมงและได้มีการยื่นคำขาดให้ตัวแทนของเอ็มบัปเป้โดยจุดยืนของปารีสแซงต์แชร์แมงณตอนนี้ก็คือให้เลือกแค่ต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาก็ต้องถูกขายนั่นเอง และทางกาตาร์เองเนี่ยก็พร้อมที่จะทำธุรกิจกับฟลอเรนติโนเปเรสแม้ว่าเรอัลมาดริดกับเปแอสเชจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกัน แต่ว่าตัวของทางเปเรสนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางกาตาร์และฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับได้ออกมาพูดเรื่องของเอ็มบัปเป้ในช่วงนี้ว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะยังมีการเคลื่อนไหวในตลาด แต่จะค่อยเป็นค่อยไปและทุกอย่างจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นในช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม โดยหลังจากนั้นครับสื่อฝรั่งเศสและสื่อสเปนหลายสำนักเนี่ยก็ได้ออกมาเล่นประเด็นข่าวของกลุ่มทุนกาตาร์ครับเจ้าของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยว่าเขาตัดสินใจว่าจะขายเอ็มบัปเป้ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งตัวนักเตะเองก็ออกมาเปิดทางสำหรับการย้ายทีมแม้ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเคยออกมาปฏิเสธ และได้กล่าวว่าจะอยู่กับเปแอสเชต่อไปจนครบสัญญา รวมถึงได้มีการเจรจาข้อตกลงกับทางประธานของสโมสรเรอัลมาดริดอย่างฟลอเรนติโนเปเรสเกี่ยวกับข้อเสนอที่เป็นไปได้แล้วด้วย โดยที่คาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ 200 ล้านยูโรบวกโบนัส add-on อีก 50 ล้านยูโร รวมทั้งสิ้น 250 ล้านยูโร กับสัญญาปีสุดท้าย ซึ่งหลังจากข่าวลืออันนี้ออกมานะครับ ก็ทำให้แฟนมาดริดเนี่ยมีความคาดหวังว่าจะได้เห็นเอ็มบัปเป้ในสีเสื้อเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองแต่ผมขอย้ำอีกทีนะครับว่าข่าวที่ผมได้พูดมาเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ใช่ tier ใหญ่หรือ tier หนึ่งออกมารายงานกันนะครับ อันนี้จะค่อนข้างเป็นข่าวลือยังไงก็รบกวนฟังหูไว้หูก่อน แต่เชื่อว่าน่าจะมีมูลความจริงอยู่บ้างในนั้นนะครับ ยังไงเราก็คงต้องติดตามกันไปยาวๆอย่างที่ฟาบริซิโอ โรมาโนบอกนั่นแหละครับสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ